คือแบบมันมีประโยชน์กับร่างกายอ่ะ
จริงๆดีดีจริงๆเพราะยุคนี้มันเป็น
ใช่ป่ะ
superfood นะ
เออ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 
คาคาวนี่เป็น superfood หรือเรียกโกโก้หรือเรียกช็อกโกแลต
สดชื่นครับ
อ่านอนหลับสบาย
คลาย นอนหลับสบาย คลายเครียด
อ่าคลายเครียด
เขานำผลเอ่อเมล็ดจากแอฟริกากับอเมริกาใต้ไปแปรรูป
มา
แล้วมาให้พวกเรากินกัน
มาเห็นไหมอ่าอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์
เราตั้งชื่อว่าเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตสด
ตี๋อ้วนชวนอร่อยครับคลิปนี้มาหาเพื่อนเก่าครับสวัสดีครับผมตีครับ
สวัสดีครับผมตี้ครับ
เราสองคนคู่หูคู่หู นี่ไม่เจอกันหลายปีมากคุณผู้ชมวันนี้ตี้เขาชวนผมบอกว่าช่วยมาแถวบ้านหน่อยแฟชั่นไอแลนด์มีร้านดีๆจะแนะนำไม่ใช่ร้านอาหารด้วย
อ่า ไม่ใช่เป็นร้านเครื่องดื่ม
อ๋อ
เครื่องดื่มช็อกโกแลตสด
ดีมากใช่ไหม
ดีมากเลย
กินทุกวัน
กินทุกวัน
กินทุกมื้อ
กินทุกมื้อ
เหรอไม่กินข้าวเหรอ
ไม่กินเพราะว่ามันอิ่มท้องสุขภาพดีอ่า
เออ ได้ข่าวเป็นร้านดาราด้วยเหรอ
โอ้นี่เป็นดาราโอ้โหน่ารักมาก
เหรองั้นเพื่อนพาไปเลยนะ
ไปร้านนี้เลย
ร้านดาราใช่ไหม
คาคาโอโกโก้
คาคาโอโกโก้ไปดูซิว่าจะโอ้โหขนาดไหนมาเชิญ
มาเลยเลยนี่ถึงแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
คาคาโอโกโก้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยไหมสวยไหมนี
เอ้ยร้านน่ารัก เออมากินป่ระจำเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
กินประจำเลย
เจ้าของอันเนี้ย
ใช่
ลุงคนเนี้ยนะ
ลงนี่แหละ
ลุงเนี่ยเหรอที่หันหลังเนี่ยเหรอ
เรียกเลยลุงครับ
ลุงลุงไม่หันเว้ย ต้องเรียกพี่เหรอ
พี่พี่ลองเรียกพี่ดู
พี่ครับ
君の虜になってしまえば。
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
นี่ พี่ภิญโญรู้ธรรมเย้
นี่
เอ้ยอยู่ดีๆมาเปิดที่เลนที่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงร้านนี้อร่อยก็มาทุกวันเลย
เหรอ
คือ
เจะเปิดกันเราเราก็มาช่วย
อย่างนี้ครับ อายุอานามก็มากขึ้น
อ๋อ
ต้องหาของดีๆใส่ตัวบ้าง
นี่
เฮ้ยแต่พี่โยไม่เปลี่ยนเลยนะพี่โยมาทำนี่ได้ไง
รู้ไหมครับว่าโกโก้เนี่ยปลูกได้ในประเทศไทยครับ ได้กินโกโก้ ได้กินช็อกโกแลตเนี่ยจากประเทศทางยุโรปบ้าง
ครับ
อืม
ญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ประเทศเหล่านี้ปลูกโกโก้ไม่ได้สักต้นครับ
อืม
ไม่มีโกไม่มีโกโก้เลยครับ
เอาเหรอ เฮ้ย
แต่ประเทศ
อันนี้ความรู้นะ
ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เหนือจรดใต้เนี่ย เราสามารถปลูกโกโก้ได้
นี่เห็นไหม
เขานำผลเอ่อเมล็ดจากแอฟริกากับอเมริกาใต้ไปแปรรูป
มา
แล้วมาให้พวกเรากินกัน
มาเห็นไหม
เอาเงินเข้าประเทศเขา เพราะฉะนั้นคือเอาใหม่ เราก็สนับสนุนเกษตรกรไทยให้ปลูกโกโก้แปรรูปแล้วก็ขายให้เรากินกัน
นี่เห็นไหมเห็นไหม
พอเห็นว่าเรา เราจะช่วยเกษตรกรไทยก็เลยกระโดดเข้ามาเลยครับ
อืม อ๋อ
นี่เห็นไหม
พี่โยก็เลยกระโดดเข้ามาทำเลย
เข้ามา
นี่
คือไม่ไม่ใช่ผมกระโดดคนเดียวครับ สองคนนี่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรสองคนเดี๋ยว
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวก่อนสองคนคือไงเขาว่าไงฮะ
ผมผมมาแนะนำว่าร้านนี้ดีกินทุกวัน
ก็
อ้าวคุณบอกว่าคุณแนะนำผมมา
อร่อย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณจะเทผมเหรอ
มีร้านดีๆ
ฮะอะไรนะ
นี่หุ้นส่วนผมฮะ
อ๋อนี่เป็นหุ้นส่วนกันเหรอครับ
หุ้นส่วนกันครับ เจ้าของร้านเนี่ยนะครับ
อ๋อ
คาคาโอโกโก้ครับ
ร้าน
ตอนโทรไปไม่ได้พูดเลยนะ
ร้านนี้ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ก็ ก็บอกว่าร้านนี้อร่อยไง
คุณ คุณไปคุณไปบอกอะไรเขาคุณหลอกเขามาเหรอ
บอกไม่ได้หลอกแค่โทรตามว่าร้านนี้อร่อย
แล้วผมเป็นลูกค้ากินทุกวัน
ไม่เดี๋ยวกูบอกมึงไม่มาไง
ก็ เขาบอกว่ากินทุกวัน
อ๋อ กินทุกวัน
ใช่
กินทุกวันดี
อ่ะ เฮ้ยมันกินยากหรือเปล่ามันต้องทำยังไงมันต้องชงอะไรยังไง
ไม่ยากฮะ
ทำยังไงบ้าง
น้ำร้อน
นี่
ไม่มี
นี่ไง
อ่าเนี่ยไหม
เหมือนเหมือนเหมือนรู้ว่าจะมีใครมา
จะไม่ชิมจะไม่ชิมก่อน
โอ้นี่นี่
เหมือนรู้จะมีใครไม่มี
เอาหลอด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 
นี่
รอด
หลอด
นี่นี่
รอดรอด
ชิมชิม
อ๋อนี่ชงแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับ
นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
โกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่มีเขาเรียกหวานในตัวของมันอยู่แล้วโดย
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ไม่ต้องใส่น้ำตาลแต่ถ้าคนชอบหวาน
คนเป็นเบาหวานนี่กินได้ดิ
ใช่
ได้ครับ
กินทุกวันนี่ดีเลยใช่ไหม
นี่แล้วครับ
ดี
ดีครับ
เดี๋ยวกินก่อนเลยนะ
ดีครับนอกจากจะมีเครื่องดื่มช็อกโกแลตสดนี้แล้วยังมีชาด้วยนะครับ
นี่รสเบาหวานนะนี่
เฮ้ย
ชาจากเปลือกโกโก้เป็นไงครับ
ไอ้มีชาด้วยนะ
เฮ้ยคุณผู้ชมมันก็แบบว่าคือแบบ
มึงอย่าพูดเข้าข้างเพื่อนนะเอาพูดความจริง
เอาพูดความจริงนะ
ไม่ต้องเกรงใจกันเลยครับ
คนเป็นเบาหวานก็อยากกินหวานถูกป่ะ
ครับ
ใช่
ก็อยากกินอะไรสดชื่น
ใช่
ทีนี้เวลากินก็กลัวน้ำตาลห้าสิบน้ำตาลยี่สิบห้า
อ่า
ไอ้นี่ไม่ต้องเลยดิ
ไม่ต้องนี่วะ
เฮ้ยมันโอเคเลย
ใช่
ฮะ
อ่าอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์
เราตั้งชื่อว่าเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตสด
ช็อกโกแลตสดใช่
เพราะสดจริงๆครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมอร่อยนะ
นี่เห็นไหม
อร่อยมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่าน
คือเอาเป็นว่าหมายถึงว่าคนที่แบบว่าอยากหวานนะ
อ่า
อยากหวานแล้วกลัวหวานแล้วก็แบบกลัวสุขภาพไม่ดีกินไอ้นี่ไม่เป็นไรด้วย
ฮะ ใช่ครับ
โอ้แล้วมันก็แบบเหมือนช็อกโกแลตเข้มข้นนะ
ใช่
สดชื่นครับ
อ่านอนหลับสบาย
คลาย นอนหลับสบายคลายเครียด
อ่าคลายเครียด
เฮ้ยพี่เราซื้อไปชงเองที่บ้านได้ไหม
ได้เนี่ย
ได้ครับ
มีแบบไหนบ้างอ่ะ
ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยมันมาจากแต่ละภาค
เหล่านี้คือวาไรตี้ของมันนะครับอย่าง
อัตลักษณ์ของมัน
อืม
ที่บอกนะครับว่าเราสามารถปลูกได้ตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะครับต่างๆสีต่างๆนี้จะบอกว่าอยู่มามาจากภาคไหนบ้าง
อืม
ภาคใต้ก็จะมาจากระนอง
ละนอง
original เลยนะครับ
อันนี้อันนี้ของตายกับนี่ระนองกับนี่ระนองระนองระนองกับ
นี่ละนองรอยไหมรอยไหม
ร้อยอย่างแรงร้อย
ร้อย
รอยอย่างไร
อย่างแรง
อันนี้ภาคกลางครับ อันนี้ภาคกลาง
อืม รสชาติต่างกันไหมฮะ
ต่าง
ต่างครับ
ต่าง
อ่าบอกเลยนะครับว่าต่าง
ถ้าทางใต้
เขาบอกอ้าวอย่างนี้ก็มันก็ไม่มาตรฐานเขาเรียกว่าวาไรตี้ครับ
อ๋อเป็นวาไรตี้
ทางใต้เนี่ยจะออกเป็นแบบสมุนไพรนิดๆเข้มข้น
อันนี้จะเข้มข้นหน่อย
ฮะทางเหนือนี่จะออกก็นิ่มๆเป็นแบบว่า fruity
อ๋อเป็นเป็น fruity
อันนี้ทางเหนือจะ
อ่า
ภาคเหนือ
ทางเหนือกระเจ้า
นี่เหนือใต้
คล้ายๆเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่มีกลางมีตะวันออก
อ่าเนี่ย
ตะวันตก
อ๋อ
แล้วก็มีอีสาน
ทีนี้จริงๆคุณผู้ชมก็ลองชิมดูแล้วชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นประจำไปกินได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้วเนี่ยเนี่ยที่เป็นกระปุกเนี่ยผมเห็นเขาไปโรยสลัดใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่
พวกคาเคาก็เรียกคาเคาใช่ไหม
อันนี้
ใช่นิบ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 
cacao nibs
เออคาเคานิบ
มันมาจากไหนอ่ะพี่โยครับ
อันนี้มาจากไหนฮะ
ก็คือเนื้อเนื้อของเมล็ด
ส่วนของ
cacao เลยครับเมล็ด
อืม
อ๋อ
โกโก้ไปคั่ว
เขาก็เขาไปคั่ว
ฮะผักผลไม้หลายๆอย่างเนี่ยนะครับในโลกนี้เวลาเจอความร้อน
อืม อืม
เขาจะสูญเสียคุณค่าไป
อืม
แต่สำหรับ cacao ไม่ครับ
ไม่
ลดลงนิดเดียว
อืม
นั่งดูฟุตบงฟุตบอลดู Netflix เพิ่มนั่งเคี้ยวเลย
เออใช่เนี่ย ผมเคยกินอย่างนี้เลยนะ
เคี้ยวเลยครับ
นี่นี่
คือคือเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเคยกินอยู่นะว่า
อ่ะ
เคี้ยวได้เลย
เที่ยวได้เลยครับ
ได้
ซื้อได้ที่ไหนบ้างอ่ะพี่ นอกจากที่นี่แล้วมีที่ไหนอีก
ที่นี่เราจะอันนี้เป็นเป็น shop ที่แรกนะฮะ
เป็นจอบอยู่ที่ไหน
ที่แรก
ที่นี่ที่แรกของของ
นี่นี่แฟชั่นไอแลนด์ครับ
แฟชั่นไอแลนด์
ตรงไหนของแฟชั่นอะไรครับ
เดอะสเตชัน
ชั้นสองชั้นสองโซนแกรนด์สเตชันที่เป็นรถไฟอ่า
อ่า
อ่า
เข้ามาหน่อยนึงใกล้ๆติดกับโปเตโต้คอนเนอร์โปเต
ครับ ครับ
อ่าหลายๆที่เข้ามาอ่าได้
มาซื้อเครื่องดื่มได้
ได้
เลย
มาซื้อสิ่งเหล่านี้กลับไปได้ของแต่ละ
ซื้อซื้อ
ได้เลย
ภาคได้
นิปส์ได้นะครับก็จะมีแบบขนาดทดลองแบบนี้ก็มี
ได้เลย
อืมนี่ขนาดทดลองก็มีมาซื้อได้
นะครับอ่า
ครับ
ครับ
ชอบแบบไหนก็เขาเป็นลูกค้าประจำแบบนั้นไป
ใช่ใช่
จะเป็นเหนือใต้กลางอะไรก็ว่าไป
หรือมันจะติดต่อ
ความ เดี๋ยวความประสงค์เรานะอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ครับ
ครับ
เราจะเปิดอย่างเนี้ย รวมทั้งหมดเนี่ยสิบช็อป
สิบสอบ
ตามห้าง
ใช่ครับ
ตามห้างใช่ไหม
ตามห้างเพื่อที่จะได้
อันนี้เป็นต้นแบบที่แรก
ใช่
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าร้านนี้เป็นร้านของคุณภิญโญรู้ธรรมนะซึ่งเป็นหุ้นส่วนกับโกโก้นี้
ผ่อนคลาย ครับ
ชื่อแบรนด์ว่า
คาคาโอโกโก้
คาคาโอ
อยู่ที่แฟชั่น
อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้นสองโซนรถไฟทุกวันเข้ามาได้
มาเจอได้ใช่หรอ อ่ามาได้
ครับ
มาชงมาชิมมาซื้อไปหากันได้นะ
ใช่หรือ
ครับ
โอเค
จะสั่งนี่ก็ได้สั่งทางนี้ก็ได้นะ
สั่งทางไหนได้บ้าง
ออนไลน์ได้ครับ
ออนไลน์สั่งทางไหนได้บ้าง
เรามีไลน์แอดครับเรามีไลน์แอด
นี่เป็นไร
ไลน์แอดแอดอะไร
แต่เนี่ยนี่ไงก็ลุงก็ดูดิสายตากูไม่ดี
แอดคาคาโอ คาคาโอนี่
ครับ
เห็นไหม
แอดคาคาโอ
ครับ
เดี๋ยวไปขึ้นให้แล้วกัน
ดูตามข้างหน้าเนี่ยเราขึ้นได้แล้ว
อ่าขึ้นนี่แหละ นะ
ก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูเขาชงให้ดีกว่า
อ่าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
อ่าเดี๋ยวโยง
นะ
อ่า
เดี๋ยวให้น้อง
ขอบคุณพี่โยมากขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับฝากด้วยครับ
ไปเดี๋ยวเรามาดูเขาชงให้กิน
ขอบคุณพี่โยมากครับขอบคุณพี่โย
สดๆเลยอร่อยอ่ะ อ่ะอันนี้แบบว่าที่ผมดื่มนะมาชงให้ดูอันนี้ของภาคใต้ใช่ไหม
ที่ภาคใต้
อ่าไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลเป็น
อ่า
สมุนไพรหน่อยๆได้ครับก็แล้วแต่จะใส่ไซรัปแบบไหนใส่เป็น
เอาแล้วถ้าคนชอบหวานใส่ได้ไหม ยาหวานได้ไหม
พวกหญ้าหวานได้ไซรัปอะไรก็แล้วแต่ที่ชอบ
ได้ สัดส่วนเท่าไหร่คะ
สัดส่วนอ่า
ใช้
ไม่ใช่กู
สามสามสอง
ถามโกโก้ไม่ได้ถามน้องเขา
อ๋อ
เราจะใช้ตัวช็อกโกแลตนะคะอยู่ที่ยี่สิบ
เออเหมือนเข้าทางเลย
เออ
กรัม
ยี่สิบกรัม
แล้วก็น้ำร้อนสามสิบกรัม
อ๋อน้ำร้อนสามสิบกรัม
ใช่ละลายเขาก่อนนะคะอ่า
โกโก้ยี่สิบกรัมน้ำร้อนสามสิบกรัม
ครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกวันนี้คุณผู้ชมอันนี้ตี้มันแนะนำก็ไม่ได้นำมาขายของเลยนะคือแบบมันมีประโยชน์กับร่างกายอ่ะ
จริงๆดีดีจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะยุคนี้มันเป็น superfood นะ
เออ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 
คาคาวนี่เป็น superfood หรือเรียกโกโก้หรือเรียกช็อกโกแลตก็ได้ก็ได้แล้ว
คนให้เข้ากันก็จะได้แล้วค่ะ
อ๋อ
นี่เห็นไหมแค่นี้เอง
แค่นี้เองเสร็จแล้ว
ใส่แก้วใส่แก้ว
ใส่แก้ว
นี่เห็นไหม ปั๊บอันนี้ปริมาณตามที่น้องไมค์บอกนะอ่าปริมาณตามนี้แต่ถ้าอยู่บ้านอยากกินขนาดไหนก็แล้วแต่เราจะชง
ใช่
ใช่
เพราะมันไม่มีไม่มีน้ำตาล
ช็อปเล็กช็อปใหญ่ได้หมดครับ
อ่าได้หมด
โอ้โหดีมากเลย
ยังกินทุกวันเชื่อยัง
เชื่อละเชื่อละข้าวปลาไม่กินเลย
กินทุกวัน ไม่กินเลยนี่แหละ
กินแต่โกโก้เนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะ
อิ่ม ครับ
ฝากแชร์หน่อยใครอยากสุขภาพดีนะครับใครอยากที่มีเขาเรียกว่าอาหารเป็น superfood ติดบ้านไว้แล้วก็ฝากไว้ด้วยร้านนี้ชื่อร้านว่า
ครับ คาคาโอโกโก้
อ่าทั้งหมดนี่เขาเป็นหุ้นส่วนกันนะครับร้านอยู่ที่
แฟชั่นไอแลนด์ชั้นสองโซนแกรนด์สเตชันตรงเอ่อเขาเรียกเป็นรถไฟรถไฟอ่าเข้ามาก็เห็นเลย
เออ แล้วก็สั่งทางออนไลน์ได้
ได้ครับ
อ่า add เข้าไปได้แล้วก็ไปสั่งกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ thank you เพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อน ขอบคุณครับ